ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยผักกาดหอมมานำเสนอครับ ใบบัวปิดช้างตาย ปรับอารมณ์ตามแทบไม่ทัน ฟาดกันปากแตกเลือดยังหยดติ๋งติ๋งจูบปากกันซะแล้ว ปิยบุตรกับพิธานี่เหลือเกินจริงๆยกรางวัลตุ๊กตาทองคำให้ซะเลยจะดีไหม แต่ก็แสดงความยินดีกับมิตรรักแฟนเพลงพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าด้วยครับ พวกท่านได้ผู้นำตรงปก เล่นกับกระแสโซเชียลเก่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใช้พฤติกรรมนักการเมืองโบราณได้อย่างเนียน คือในอดีต เวลานักการเมืองเขาแทงหลังกันเลือดสาด หลายครั้งก็ต้องกลับมาจูบปากกันแบบนี้แหละครับ เพราะเขายังต้องรักษาผลประโยชน์ที่มีร่วมกันอยู่ แต่หมดประโยชน์เมื่อไหร่กระซวกกันใหม่ ปมขัดแย้งระหว่างปิยบุตรกับพิธา มันลึกเกินกว่าที่จะมานั่งจิบเบียร์คนละไม่กี่แก้ว แล้วเคลียร์เรื่องราวได้ทั้งหมดจนเป็นที่เข้าใจ ที่เห็นกอดคอบอกแล้วว่าจบแล้ว มันแค่แก้ภาพความขัดแย้งที่ปรากฏในโซเชียลโดยฝีมือของทั้งคู่ ไม่ได้แก้ที่เนื้อหา พิธาก็เผลอบอกเองว่า คือการถอยเพื่อที่จะก้าวกระโดด มันจึงไม่ใช่เรื่องของการปรับความเข้าใจแล้วเข้าใจตรงกัน แต่เป็นการคุยกันเพื่อถอย ส่วนปิยบุตรก็อธิบายแบบปิยบุตร โพสต์ในเฟซบุ๊กแบบนี้ครับ ว่าด้วยความขัดแย้ง เหมาเจ๋อตุง ปัญหาลักษณะทั่วไปหรือลักษณะสมบูรณ์ของความขัดแย้งนั้น มีความหมายอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งคือความขัดแย้งดำรงอยู่ในกระบวนการแห่งการพัฒนาของสิ่งทั้งปวง อีกด้านหนึ่ง คือในกระบวนการแห่งการพัฒนาของแต่ละสิ่ง มีการเคลื่อนไหวที่ขัดแย้งกันดำรงอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ แองเกลกล่าวว่า ตัวการเคลื่อนไหวเองนั่นแหละคือความขัดแย้ง เลนินให้คำนิยามเกี่ยวกับกฎแห่งความเป็นเอกภาพของด้านตรงกันข้ามว่า ก็คือการยอมรับค้นพบว่าปรากฏการณ์และกระบวนการทั้งปวงของโลกธรรมชาติ รวมทั้งจิตและสังคม ล้วนแต่มีแนวโน้มที่ขัดแย้งกัน ผลักไสกัน และเป็นปรปักษ์ต่อกัน ความเห็นเหล่านี้ถูกต้องไหม ถูกต้อง การพึ่งพาอาศัยกัน และการต่อสู้กันของด้านที่ขัดแย้งกัน ซึ่งมีอยู่ในสิ่งทั้งปวงนั้น กำหนดชีวิตของสิ่งทั้งปวง และผลักดันให้สิ่งทั้งปวงพัฒนาไป ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีความขัดแย้งก็ไม่มีโลก การเป็นปฏิปักษ์และการต่อสู้กันระหว่างความคิดที่ต่างกันภายในพรรคมักเกิดขึ้นเสมอ ทั้งนี้เป็นการสะท้อนเข้ามาในพรรคของความขัดแย้งระหว่างชนชั้นในสังคมและความขัดแย้งระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ถ้าภายในพรรคไม่มีความขัดแย้งและการต่อสู้ทางความคิดที่แก้ความขัดแย้งแล้ว ชีวิตของพรรคก็จะสิ้นสุดลง สรุปสั้นๆความขัดแย้งเป็นการพัฒนา ปิยบุตรกำลังบอกว่าการปะทะกันของเขากับพิธาคือการพัฒนาทางความคิด ถ้าไม่ขัดแย้งพรรคก็จบ สมกับเป็นปิยบุตรครับ อุดมการณ์เชิงจินตนาการยังแกร่งกล้าเหมือนเดิม เอาไว้ดูหลังเลือกตั้งเถอะครับ ปิยบุตรจะซัดพิธาหนักกว่านี้เพราะผลเลือกตั้งจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาหาคนผิด พิธาจะเป็นคนผิดในสายตาปิยบุตรเพราะปิยบุตรเชื่อแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นถึงได้เขียนทั้งแนะนำและตำหนิพิธาผ่านโซเชียลมานานหลายเดือนแล้ว มาที่เรื่องใหญ่ก่อนเลือกตั้งปปช.ทำให้นักการเมืองกลัวกันหัวหดเลยทีเดียว วานนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ มีข่าวจากปปช.ว่ากำลังลับมีดฟันหกสสกับอีกหนึ่งสว คดีครอบครองที่ดินโดยมิชอบ หกสสกับหนึ่งสวน่าจะรู้ตัวแล้วว่าไม่รอดแน่ ดูกรณีกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการเป็นตัวอย่างได้เลยปปช.ใช้เวลาไต่สวนแค่หกเดือนปิดบัญชีได้เลย เพราะการพิสูจน์ว่าครอบครองที่ดินหรือไม่มันไม่ยาก ส่งศาลฎีกาได้เร็วก็จบเร็ว หกคนมีใครบ้างได้ข่าวแว่วๆว่ามีนักการเมืองใหญ่ นิสัยเสียชอบรุกป่ารุกที่รวมอยู่ด้วย รับรองงานนี้แม่ยกน้ำตาไหลพรากคิดไม่ถึงคนที่ชอบยกยอตัวเองว่าใจซื่อมือสะอาดจะมีนิสัยเยี่ยงโจร แต่การเคลื่อนไหวของปปช.ช่วงนี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องการเมืองอย่างเลี่ยงไม่ได้ วันก่อนข่าวจากสำนักข่าวอิสระรายงานว่าสสพรรคเพื่อไทยไม่ยอมเซ็นชื่อในหนังสือของพรรคก้าวไกลเพื่อยื่นประธานรัฐสภาเสนอต่อประธานศาลฎีกาให้พิจารณาตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระสอบถามข้อเท็จจริงกับปปช.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบหก ในกรณีไม่ชี้มูลความผิดในสองกรณีคือ ประเด็นนาฬิกาเพื่อนของลุงป้อม กับกรณีการไม่ชี้มูลความผิดระดับผู้สั่งการกรณีผู้ซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย สสเพื่อไทยให้เหตุผลว่า เพราะมีสมาชิกพรรคและเครือญาติที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นทั้งระดับอบต.และอบจ.มีประเด็นถูกร้องเรียนไปที่ปปช.เป็นจำนวนมาก ซึ่งการยื่นถอดถอนคณะกรรมการปปช.ทั้งหมดเกรงว่าจะมีปัญหาตามมาในอนาคต ประกอบกับการเข้าสู่ช่วงใกล้จะเลือกตั้งแล้วจึงไม่อยากสร้างปัญหาหรือกับดักที่อาจจะตามมาในอนาคตอีกต่อไป ข้ออ้างนี้มีข้อเท็จจริงอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ปปช.มีหนังสือไปยังคนในอบต.อบจ.รับทราบข้อกล่าวหาทุจริตอยู่บ้างเหมือนกัน แต่จะถึงขั้นกาหัวนักการเมืองฝ่ายค้านหรือเปล่า ตอบยากครับ แต่ประเด็นอยู่ที่มีการคอร์รัปชันอย่างกว้างขวางในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจริง ไม่ทราบว่าเรื่องอยู่ในมือปปช.กี่จังหวัด แต่มีโกงกันแทบทุกจังหวัด แล้วคนในอบต.อบจ.ส่วนใหญ่ก็เป็นคนของสสในพื้นที่ เป็นเมียบ้าง ผัวบ้าง ลูกบ้าง ญาติบ้าง สมุนก็มีเยอะ ที่สำคัญเป็นหัวคะแนน ว่ากันตรงๆในความคิดของสสพวกนี้ เกรงว่าหากไปเล่นงานลุงป้อม จะถูกสวนคืนเอาง่ายๆ โดนแล้วก็เท่ากับถูกบล็อกหัวคะแนน สอบตกเอาง่ายๆ เป็นไงครับ โกงในโกง แล้วคนโกงก็กลับมา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ